ถ้าฝันเห็นหลวงพ่อนี่สิตีเป็น6ก่อนเถอะครับ
มัน เจ้าของเพิ่นตีจังซั่นตลอดกันไม่ออกเพิ่นสิตีเป็น7
โอ้ ครับ
เตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะครับเบาอีสานทิดแก่นนะครับแล้วก็ทิดแก่นพารวยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินเดินทางมาที่วัดโพนะครับเพื่อ มาตามตัวเลขสูตรของอาจารย์วัดโพนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับเราจะต้องไปหาหลวงพ่อที่เป็นเจ้าอาวาสที่นี่ก่อนนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นฝันแม่นตลอดนะครับว่างวดนี้หลวงพ่อจะมีความฝันบ่หรือจังใดนะครับเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับหลวงพ่อกับฝัน ถือตลอดนะครับถ้าหลวงพ่อบ่ฝันเพิ่นก็จะไปจุดธูปอยู่ ศาล ปู่ตานะครับของหมู่บ้าน เพิ่นก็จะได้ตัวเลขมาอยู่เป็นประจำเดี๋ยวเขาไปหาหลวงพ่อกันนะครับหลวงพ่ออยู่พอดีนะครับ นมัสการครับหลวงพ่อ
เจริญพรหน่อย
เป็นจังไดเนาะงวดนี้ฝันหรือยังเนาะ
วันนี้มันตีว่าเป็นก็เลยไปจุดธูป ขอนะพ่อปู่คนละ
ไปจุดหม่องเก้านั่นบ่ครับ
จุดหวังเก้าละ
หม่อง ไปแต่หลายมือแล้วสิครับ
วันนี้ มันมื้อนั้นเป็นมื้อมันสำคัญบ่เหรอ หลังจากนี้ออกแล้วมันวันนี้อย่างบุญน่ะ ก็เลยไป โยมบอกพระจันทร์เพ็ญก็เลยไปจุด นั่นล่ะ
โอ้ครับ
อัน ฝันแล้วมันตีบ่ถือ
อันฝันว่าจังไดครับเพราะว่าตีบ่ถือ
อันตอนก่อนนั่นมัน ฝันว่าไปสามองค์นั่นล่ะ
ครับ
องค์ที่ไปนั้นจำได้กับมันหลวงพี่พรล่ะ ไปกับขึ้นไป กราบเพิ่นแล้วมัน องค์นั้นเพิ่นไปแลนผ้าขึ้นไปทั้งเทิงแม่ก็เลยศูนย์อยู่แต่ว่า
อืม
หังบ่ได้ว่าศูนย์งวดนั่นก็เลยผิดพลาดอย่างคักเลย
โอ้
เจ้าของก็คิดศูนย์หรอกมันบ่มีมารยาทนะ แลนผ้าพระหลายๆไปขึ้นไปทั้งเทิงพุ่นน่ะ แต่คิดว่าเลขกัน เลขขึ้นเท่เด้อนี่วะ ไปมัน ไปยืนเอาตั้งไปสามองค์เนี่ย
โอ้
เอาไป กับเจ้าของมันไปตีเจ้า6 3 6 7นี่แหละมันไปยึดตัวนี้
ถ้าฝันเห็นหลวงพ่อนี่สิตีเป็น6ก่อนเถอะครับ
มัน เจ้าของเพิ่นตีจังซั่นตลอดกันไม่ออกเพิ่นสิตีเป็น7
โอ้ ครับ
วันนี้แต่ว่ามัน มาขึ้นไปถึงนั้นมันก็ขึ้นแต้มนึง
เป็นแต้มหนึ่ง
คอยเป็น คันสิวัดศูนย์มันก็ เลยบ่ว่ามันลูกน้องเจ้าของเรียนไปกัน เลยบ่ตีเป็นศูนย์เนาะ
มันตีบ่ถือแต่ว่าฝันนี่ถ้าแม่นตีถือเด้มันถือได้ไหนหลวงพ่อ
ครับแม่นอยู่มันสามเป็นหลักแล้วเนาะ
ถือ 8 ครับ830นี่มันถือเด้ครับ8เลข8เลข3เลข0นี่
มัน ไป3 โมงกันว่าศูนย์ให้องค์สุดท้ายองค์ที่สามเนี่ย มันศูนย์เนี่ยเรามันหลักฐานมารยาทนะ
โอ้ครับ
ขึ้นไปก็ขึ้นศูนย์อยู่ของเมื่อวานนะ
บ่ได้ตีเป็นศูนย์
เมื่อได้ตีเป็นศูนย์บัดนี้เลย ตัวหลังมันขึ้นเป็น ว่าเจ็ดถึงมันก็เป็นแปดมันคิดว่ามันก็ถืออยู่แต่ของเจ้าของมันตีว่าเป็นบ่นะ
ตีบ่ถือเนาะ
ตีว่าละเอียดตีว่าตีด้านเดียว
ครับ ครับวันนี้งวดนี้หลวงพ่อได้ฝันหรือยังเนาะครับ
วันนี้ก็เลยว่าบ่ฝันหรอกกันฝันแบบนี้ฝันเสียเงิน
ฝัน
ก็เลยตัดสินใจไปขอปูนละ
ครับไปขอพ่อปู่ตา
ขอปูยา
ปู่ย่า อยู่ศาลปู่ตาหม่อง อยู่บ้านน่ะ
มัน เราได้ตัวนี้ละ
โอ้ ลง ได้ตัวนี้ลงทุนโอ้หลวงพ่อลงทุนไว้แล้ว
ก็เลย ไอ้
คือได้ใบเดียวนึง
ที่ มันมีใบเดียวหาใส่ก็ไม่เห็น
ไปจุดธูปได้ตามนี้เลยบ่ครับ
ได้472
ได้472แต่ว่า อันลอตเตอรี่เขามีใบเดียว
อันนี้ก็ขอเพิ่นโดยตรง ขอรางวัล เลขไทยรางวัลที่หนึ่งล่ะ ถ้าก่อนไปขอว่าเป็นนะ ขอมั่วขอทั้งล่างทั้งบนเอา มันคิดว่าน่ะมันมั่วเจ้าของตัวเนี่ยเพิ่นก็เลย ให้จังไดมันก็ ซับกันมันก็เลยบ่ถือก็เลยคิดไหม
ครับ
ขออันเดียวนี่ละกันดี เน้นอันเดียวนี่ละสนอก
นี่เป็นเลขท้าย
รางวัลที่หนึ่งล่ะข้างบน
รางวัลที่หนึ่ง
แต่ว่าก็ ล่างกับมันก็ เอามันมาก็ กันไว้เอาเนาะ
ครับ จุดธูปนี่ได้472เลยบ่ครับ
472ละ
472ซื้อหาซื้อลอตเตอรี่ ได้ใบเดียว
เพิ่นก็มาหลายเจ้าแล้วมันบ่มี
โอ้บ่มีตัวนี้เนาะครับเนาะ
มันมีแต่72มันบ่ได้ 3ตัว
มีแต่ 72 ซื่อๆบ่ได้3ตัวอยากได้
แต่
รางวัลที่หนึ่งเลย
อยากได้รางวัลที่หนึ่ง
472
ให้มันตรงๆให้มันมั่นใจแน่สนอง
ครับ
ตะกี้มันไปขอทั้งล่างทั้งบนเอา ขอทั้ง3ตัว2ตัวเอา เพิ่นผู้ให้เพิ่นก็สับสนตัวเนี่ยสนองมันนี่ต้องคิดแบบ ขอล่างเอาเป็นล่างบนเอาเป็นบนลนสนองก็เลยขอแบบนี้ลองเบิ่งสนอง
ครับ เอา
นี่ เพิ่นสิให้มาแบบไหนสนอง
ครับได้472เนาะ
472เขาเรียกว่า
ครับสำหรับ FC แฟนช่องนะครับถ้า จะเอาไปเป็นแนวทางนะครับอันนี้หลวงพ่อเราไปจุดได้นะครับจุดธูปได้472เราหาลอตเตอรี่ได้ใบเดียวนะครับ472แต่ว่า ให้ตัดเล่นเอาน้ำเด้อครับเด้อนี่ตัวเลข472นี่ อาจจะเป็น47 42 72จังสี่ก็ได้เนาะ ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งครับอันนี้เป็นแนวทางนะครับตัวเลขของหลวงพ่อที่เราไปจุดธูป ขอตัวเลขนะครับอยู่ศาล พ่อปู่นะครับศาล เป็นเพิ่นเอิ้น ตาปูเนาะ
ตะปู
เพิ่นเอิ้นศาลตะปูครับศาลตะปูประจำหมู่บ้านเราไปอยู่เรื่อยแหละครับเราไปขอจุดอยู่เรื่อยแต่ว่าก็โดนๆค่อยไปเที่ยนึงนะครับส่วนงวดนี้นะครับตัวเลขความฝันของหลวงพ่อบ่ได้ฝันนะครับเราบ่ได้ฝันเราได้ ไปจุดธูปนะครับขอตัวเลขก็ได้ตามนี้นะครับเด้อ472ถ้ามักถ้าชอบก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งนะครับ ถ้าตัดเลนก็47 42 72แค่นั้นแหละครับแล้วก็กลับ ขึ้นบนลงล่างลองเบิ่งนะครับเนาะเพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภให้กับ FC ช่องทันทีเข้ามาติดตามรับชมนะครับ472นะครับเด้อครับถ้ามักถ้าชอบจังค่อยนำไปนะครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งแล้วก็ผ่านๆไปนะครับตัวเลข การเสี่ยงโชคนะครับ มีความเสี่ยง 100% แหละครับ <laughs> บ่มีผู้ใดสิฮู้ว่าตัวเลขตัวใดมันจะออกนะครับเนาะแต่ว่าถ้ามีบุญวาสนาร่วมกันนะครับกับหลวงพ่อที่หลวงพ่อได้เว้าให้ฟังนะครับเนาะก็ ลองเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งนะครับเพื่อเป็นบุญวาสนานะครับก็อาจจะมีโชคมีลาภนะครับครับเบิ่งแล้วมักแล้วชอบแล้วจังค่อยนำไปเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านๆนะครับบ่ว่ากันตัวเลขบ่แม่นว่า บอกเลขบ่ถูกมาด่าบ่แม่นเด้ <laughs> บ่แม่นเด้ออันนั้นบ่แม่นว่าบ่มีผู้ใดสิฮู้เนาะแต่ว่าก็ บ่แน่ล่ะครับเรื่อง บุญวาสนาบ่มีผู้ใดสิฮู้ว่า ผู้ใดจะมีโชคมีลาภมีบุญวาสนาจังใดเนาะเพื่อเฮา มีบุญวาสนาแอดมินจะนำเสนอให้เบิ่งนะครับนำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านจะ เอาตามหรือบ่เอาตามนั่นเป็นเรื่องส่วนตัวของท่านนะครับถ้าท่านมาเอาตามเราบ่ถือก็ อย่ามาว่า ผู้นำเสนอหรือว่าผู้ให้เป็นแนวทางเด้อ <laughs> พี่น้อง FC ก็ต้องเข้าใจเนาะก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ให้หมอทุกคนทุกผู้ทุกคนให้โชคให้ลาภ
ครับ ครับครับ ครับ ครับหลวงพ่อเราก็อวยพรให้โชคให้ลาภให้มันหมานนำกันสุขคนสุขคนว่าซั่นสาธุครับสาธุ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อครับเด้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่สิบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับก็ไว้พอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับ คลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ